โรงเรียน Nakraipittayasan ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลทั่วไปโรงเรียน Nakraipittayasan สหวิทยาเขตวงนารายณ์ มีจำนวนผู้บริหารและครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน โดยมีนางระดาฉายผาดเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันและนางสาวโสทินสุธรรมเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สอง จำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คน ตอนที่สอง ผลการดำเนินงานของสถานศึกษา หนึ่ง การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน โดยการประชุมครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ แล้วร่วมกันร่างหลักสูตร การตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตร ปรับปรุงและนำหลักสูตรไปใช้ในสถานการณ์จริง รวมทั้งมีการประเมินผล การใช้หลักสูตร เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรในปีการศึกษาต่อๆไป สอง การพัฒนาการอ่านคล่องเขียนคล่อง โรงเรียน Nakraipittayasan มีการพัฒนาการอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยจัดทำเครื่องมือแบบวัด แบบประเมิน แบบรายงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาไทย ร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆด้านภาษาไทย รวมทั้งมีการนิเทศติดตาม อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนมีการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน โดยครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง ให้นักเรียนมีบทบาทในกระบวนการเรียนรู้โดยตรง เพื่อให้มีความสุขและสนุกกับการเรียน สี่ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนพัฒนาทักษะดิจิทัลเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เช่น ให้ผู้เรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการเชื่อมโยงทางด้านศาสตร์ ศิลป์ ชีวิต และเทคโนโลยี ตอบสนองความต้องการและความถนัดของผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างสร้างสรรค์ ห้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต โรงเรียน Nakraipittayasan มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต โดยมีการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มหรือการติวเข้ม โดยผ่านการผสมผสานกันทั้งวิธีการและสื่อการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่จะต้องได้ใช้ในการสอบทั้งในระดับมัธยมศึกษาปีที่สามและปีที่หก หก การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียน Nakraipittayasan ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการสรุปผลการตรวจสอบ และรายงานผลการตรวจสอบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผ่านการจัดทำรายงาน ผลการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ทุกปีการศึกษา เจ็ด การจัดการศึกษาของโรงเรียนในโครงการพิเศษ โรงเรียน Nakraipittayasan มีการจัดการเรียนการสอน การศึกษาในกิจกรรมโครงการพิเศษ เพื่อส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านต่างๆ ที่นักเรียนสนใจ ผ่านกิจกรรมชุมนุม เช่น กิจกรรมชุมนุมวิชาการ ชุมนุมดนตรีพื้นบ้าน ชุมนุมกีฬา รวมถึงโครงการพิเศษ เช่น โครงการนาไคร้ให้ทางเลือก เพื่อเสริมสร้างให้โอกาสในการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาในด้านต่างๆ เช่นสุขภาพไม่เอื้อต่อการเรียนในชั้นเรียน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน แปด การนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียน Nakraipittayasan มีการนิเทศภายในโรงเรียนทุกภาคเรียน เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการจัดการเรียนรู้ ให้กับนักเรียน เก้า การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนให้ความสำคัญ โดยมีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในด้านภาษาต่างประเทศ เช่นการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อแสดงออกทั้งทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีนให้กับนักเรียน และการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน เช่น แข่งขันครอสเวิร์ด ตามสถาบันต่างๆที่จัดขึ้นเป็นต้น สิบ การนิเทศตามจุดเน้นและนโยบายของสพท.และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนตามจุดเน้นและนโยบายของสพท.และกระทรวงศึกษาธิการ เช่น มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อเตรียมการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพของนักเรียนด้านความปลอดภัย หรือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นต้น สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนตามพระบรมราโชบาย ด้านการส่งเสริมอาชีพ และการมีงานทำ โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมและจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้านอาชีพและการมีงานทำ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมชุมนุม เช่นชุมนุมการทำอาหารว่าง และนำไปขายเพื่อเป็นต้นแบบในการเสริมสร้างอาชีพต่อไป สิบสอง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมชุมนุมโรงเรียน เช่น กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนผักอินทรีย์ปลอดโรคปลอดภัยทั้งนี้โรงเรียน Nakraipittayasan ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท.หรือ โอ เบก Special ระดับ สาม ดาว ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิบสาม การจัดการเรียนรู้หลักสูตรเพศวิถีศึกษา โรงเรียน Nakraipittayasan ได้จัดการเรียนรู้หลักสูตรเพศวิถีศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการบูรณาการกับรายวิชาสุขศึกษาและชุมนุมกีฬา
อืม
สิบสี่ การจัดการเรียนการสอนแนะแนว
พยาบาลโอเคค่ะอาชีพที่เกี่ยวข้องพยาบาลมีอะไรบ้าง
โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนรายวิชาแนะแนว
มีคุณหมอโอเคอาชีพ
โดยคุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้ดูแล
มี
เป็นผู้สอนและเก็บข้อมูลนักเรียนในแต่ละชั้นเรียน
ทำความสะอาดใช่ไหมคะ ผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยหมอ
อีกทั้งยังมีคุณครูแนะแนวสำหรับดูแลให้ความรู้นักเรียนชั้นม
มีอะไรอีก เภสัชใช่ไหม
สาม และม หก ในด้านการศึกษาต่อ หรือการมีอาชีพ มีงานทำเมื่อจบการศึกษาในระดับต่างๆ สิบห้า การบริหารงานสี่ฝ่าย โรงเรียน Nakraipittayasan มีการกำหนดงานในสถานศึกษาเป็นสี่กลุ่มงาน คือ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มงานบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารงานในแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายมีความชัดเจน บุคลากรแต่ละฝ่ายรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองที่จะรับผิดชอบตลอดจนเป็นไปในทางเดียวกัน ประเด็นที่ สิบหก จุดเด่นของโรงเรียน Nakraipittayasan ที่สามารถเป็น Best Practice คือด้านโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านนวัตกรรม วิถีโรงเรียนสุจริตตามหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาโดยนาไคร้โมเดล
สถาบันเน้นสร้างคุณธรรม เรารวมพลังสร้างศักดิ์ศรีให้ถิ่นสยาม ฟ้าธงงามนำไทยให้ของเรา